สวัสดีเพื่อนทุกท่านนะครับ จากที่คลิปอัปเดตวิธีการปลูกนะครับ ก็ผมก็ได้บอกว่า ไม้เนี่ยพุ่มมันค่อนข้างใหญ่มากแล้วนะครับ มันถึงเวลาที่เราจะต้อง ตัดใบด้านบนออกนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้เปิดแสงให้กิ่งด้านล่างเนี่ยได้รับแสงบ้างนะครับ คลิปนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาทำพร้อมกันนะครับ ว่าผมเนี่ยมีวิธีการอะไรอย่างไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ อย่างไม้ต้นนี้กิ่งเมนมันจะเป็นกิ่งนี้นะครับ กิ่งเมนคือกิ่งที่สูงที่สุดเนี่ย ก่อนอื่นครับ ก็จะแนะนำให้ ตัดใบด้านบนก่อนนะเพื่อที่ว่าจะได้เห็นโครงสร้างด้านในเนี่ยที่มันชัดเจนมากขึ้นนะครับ ก็อาจจะใช้มีดหรือกรรไกรนะครับ ในการตัดก็อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของเพื่อนๆเลยนะครับ นี่นะครับเราจะตัดใบออกนะครับ ด้านบนเนี่ยตัดออกเลยด้านล่างก็ตัดไว้ให้เหลือสักครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วตัดแล้วก็จะมียางออกนะครับ ก็นี่นะครับเป็นยางไม่ต้องตกใจไปนะครับ มันเป็นปกตินะครับ เนี่ยเราจะเห็นว่านะครับเนี่ยมันจะมีกิ่งเล็กๆอยู่ด้านล่างนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ตัดออกเนี่ย กิ่งเล็กๆพวกนี้แทบจะไม่โดนแสงเลยนะครับ นี่ก็ตัดทิ้งไปเลย นี่นะครับ นี่นะครับนี่พวกนี้เห็นไหมครับ มันยาวแล้วเราจะตัดทิ้ง อันนี้ก็เป็นเหมือนเป็นวิธีการคุมกิ่งวิธีหนึ่งนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการยืดกิ่งได้นะครับ ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับวิธีการคุมกิ่งอยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ดูเนี่ยสามารถกดเข้าไปดูในช่องได้เลยนะครับ อย่างพวกนี้กิ่งมันยาวเราก็จะตัดใบบนนะครับ กิ่งไหนสั้นเราก็จะตัดใบล่างนะครับ ผมมีคลิปอยู่ ถ้ายังไงก็ลองสามารถเข้าไปย้อนๆชมดูได้นะครับ นี่นะครับเนี่ยเราก็จะเห็นว่าอย่างเช่นกิ่งนี้นะครับเนี่ยเป็นกิ่งที่อยู่ชั้นในนะครับ ถ้าเราไม่ตัดกิ่งด้านบนออกเนี่ยกิ่งนี้ก็แทบจะไม่เห็นแสงเลยนะครับ กิ่งมันก็จะไม่เดินนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเลาะ ใบพวกนี้ออกให้หมดก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามา พิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า เราจะมีการเลาะกิ่งไหมหรืออะไรในลักษณะนี้นะครับ เนี่ยอย่างเช่นกิ่งเนี่ยนะครับ จะเห็นเลยว่ามันยาวพอๆกับกิ่งเมนแล้ว ถ้าเราไม่ต้องการให้กิ่งเนี้ยมันยาวกว่านี้นะครับ เราก็ตัดใบด้านบนมันทิ้ง แล้วก็เอาใบด้านล่างมันไว้ มันก็จะสังเคราะห์แสงจากใบที่อยู่ด้านล่างนะครับ เวลามีใบด้านบนแตกออกมาปุ๊บ เราก็ตัด ใบด้านบนทิ้งเรื่อยๆนะครับ คงไว้แต่ใบข้างล่างก็พอนะครับ นี่นะครับเห็นไหมเนี่ย อันนี้ก็จะมีกิ่งด้านล่างอยู่นะครับเนี่ย ถ้าเราไม่ตัดใบด้านบนทิ้งเนี่ย กิ่งด้านล่างก็แทบจะไม่โดนแดดเลยนะครับ มันก็จะไม่ขยับไปไหนนะครับ มันก็จะสั้นอยู่อย่างนั้น ถ้าใช้มีดตัดก็อาจจะต้องระวังโดนยอดมานิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดใบออกให้มันดูโล่งๆนิดหนึ่งครับ จะได้เห็นโครงสร้างที่มันชัดเจน นี่นะครับ ประมาณนี้ เราก็จะเห็นชั้นกิ่งแล้วว่า กิ่งไหนเราควรเอาไว้ไหม กิ่งไหนเราควรจะเอาออกนะครับ ก็ทีนี้เดี๋ยวผมจะเลาะกิ่งที่ไม่จำเป็นออกนะครับ จะเริ่มจากเดี๋ยวทางซ้ายทางขวาก่อนนะครับ ถ้าเราดูจากฝั่งนี้เราจะเห็นว่า มันจะมีบ่าอยู่2กิ่งนะครับ ไม่รู้เห็นไหม นี่นะครับ มีบ่าอยู่2อันนะครับ แล้วถ้าเรามาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้มีอยู่4นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดให้มันเหลือ2เท่ากันนะครับ ก็จะดูจากการที่ว่า กิ่งฝั่งนี้นะครับ มันตรงกับกิ่ง ไหนของฝั่งนี้นะครับ ก็พยายามดูให้มัน สมดุลกันนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวอาจจะเลาะกิ่งย่อยๆเล็กๆพวกนี้ออกก่อนนะครับ ไม้มันใหญ่นะครับ เพื่อนๆอาจจะ ดูยากนิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เนี่ยเดี๋ยวก็จะเลาะกิ่ง เล็กๆออกก่อน ผมเล็งดูแล้วนะครับ บ่าที่มันเท่ากันจะเป็นกิ่งนี้นะครับ แล้วก็กิ่งนี้ ฉะนั้นเดี๋ยวกิ่งที่เหลือเนี่ยผมจะเลาะมันทิ้งออกไปเลย มันจะดูยากนิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่ก็ออกเลย กิ่งนี้ก็ออกนะครับ นี่ก็เป็นกิ่งเกินนะครับ เดี๋ยวเราก็เลาะทิ้งไปเลย นี่นะครับ ต้องไปเสียดายมันครับ นี่ก็มี2กิ่งนะครับ เห็นไหมที่เป็นกิ่งเกิน เราก็เลาะมันทิ้งไปได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะเหลือแค่2อันนะครับ อันนี้เดี๋ยวผม ไปตัดให้มันเสมออีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมไปตัดให้มันเสมออีกครั้งหนึ่งนะครับ พอดีว่าดูผ่านกล้องมันทำยากนิดนึง นี่นะครับ เหลือ2กิ่ง ลองดูฝั่งนี้เห็นไหมครับ ฝั่งนี้ก็มีอยู่2เดี๋ยวเราจะเลาะกิ่งที่มันไม่จำเป็นออกไปนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเหลือ2กิ่งเหมือนกัน มันจะดูโล่งๆนิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ทีนี้ ฝั่งนี้ เราก็มาดูนะครับว่า มันเป็นยังไง อันนี้ก็จะเห็นว่า เป็นไม้ กิ่งหลักที่มีนี้1กิ่งนะครับ นี่นะ กิ่งนี้กิ่งหลัก1กิ่ง เดี๋ยวก็จะเลาะกิ่ง ที่มันเกินๆออกมาทิ้งนะครับ ไปดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นไม้ ผมอาจจะเอาไว้แค่กิ่งเดียวนะครับถ้าเป็นฝั่งนี้ อาจจะเอาบ่ามันออก เดี๋ยวลองตัดดูก่อนนะครับ ฝั่งนี้ซ้ายขวา ก็ไม่เสียดายมันนะครับเดี๋ยวมันก็แตกใหม่ ดูแล้วน่าจะไว้แค่กิ่งหลักกิ่งเดียวนะครับ พวกบาบานี่น่าจะออกเพราะมันไม่เหมือนกันนะครับสองฝั่ง เดี๋ยวผมไป เอากิ่งพวกนี้ออกก่อนนะครับ กิ่งเกินๆที่มันแตกมาแบบนี้ เนื่องจากว่าดูผ่านกล้องครับ มันดูค่อนข้างลำบาก เดี๋ยว ตัดเสร็จทั้งหมดเนี่ย เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ มันก็จะดูแบบกิ่งดูสะอาดขึ้นนะครับ เห็นไหม ในส่วนของกิ่งที่ยาวเนี่ยอาจจะตัดทดก็ได้นะครับ การตัดทดก็จะช่วยให้ไม้มันแตกกิ่งก็จะดูสั้นขึ้นนะครับ นี่ครับ มันก็จะได้แบบนี้ นี่ครับ บ่าก็จะมีสองกิ่งนะครับ เท่ากันกับฝั่งนี้เห็นไหมครับนี่ มีบ่า2อันเนี่ยเห็นไหมครับ มันก็จะดูสมดุลกันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะเอาน้ำฉีดนะครับ ล้างยางออกให้หมด แผลที่ตัดเนี่ยอาจจะใช้เป็นปูนแดงนะครับ เอามาทากันเป็นเชื้อราแล้วก็เน่านะครับ นี่นะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไม้มันก็แตกใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำต้นที่เหลือในคลิปต่อๆไปนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตปิดไว้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ